ได้เริ่มจัดตั้งเป็นต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้พิจารณาคัดเลือกให้เข้ารับเงินขวัญถุงพระราชทานจากในปีพุทธศักราช สองห้าห้าศูนย์ ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานจำนวนเงิน แปดพัน บาท มีเงินสมทบอื่นๆ จากชาวบ้านสมทบดอกเบี้ยเงินฝากจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สามหมื่นสามพัน บาท นำเงินดำเนินกิจกรรมต่างๆจำนวน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
สองพันหกร้อยบาท นำเงินทุนสะสมฝากไว้อยู่ในบัญชีของธนาคาร ธกส สาขาดงหลวงจำนวน
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท การบริหารจัดการ
ล้ำค่า
คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สิบห้า คน
สร้างความเข้มแข็งชุมชน
มีคณะกรรมการผู้ทำหน้าที่การเบิกจ่ายเงินจำนวน สาม คนประกอบด้วย
ทุกคน
หนึ่งนายบุญถอมสุขคำพาตำแหน่งประธาน
ร่วมแก้ปัญหา
สองนายศรีวนเชื้อคำจันทร์ตำแหน่งรองประธาน
ด้วยความเมตตาพึ่งพา
สาม นายโฮมเชื้อคำจันทร์ตำแหน่งเฮรัญญิก
ผูกพัน
โดยกำหนดให้มีผู้ลงนามการเบิกจ่ายเงินจำนวนสองในสาม
จากฟ้าประทาน เพื่อของถิ่นไทย
มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงินของกองทุน เป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
มีแผนการใช้จ่ายเงินของกองทุน
ด้วยกัน
โดยจะต้องผ่านที่ประชุมของคณะกรรมการตามที่ระเบียบของกองทุนแม่กำหนดไว้
ให้รู้รักสามัคคี
ผลการตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ช่วยกันรักกันเตือนกัน
คณะกรรมการกองทุนแม่ร่วมกับพัฒนากรประจำตำบลดำเนินการตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางทรายพัฒนาประจำปี
ให้ทำ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการตรวจสุขภาพของกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่ในระดับ
จะขอ
บี กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ตั้งปณิธานด้วยใจ
จากเทศบาลตำบลหนองแคนสนับสนุนการแข่งขันกีฬาของหมู่บ้านตำบล
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
เป็นประจำทุกปี
ไม่มี
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอในการสนับสนุนให้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางทรายพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินระดับตำบล
รวม รวมใจให้เต็มที่
กิจกรรมเพื่อการรณรงค์หาเงินมาสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน
พรุ่งนี้ตลอดไป
กิจกรรมการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ปีละหนึ่งครั้ง เชิญชวนสมาชิกร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางทรายพัฒนา
หวังทุนเป็น ของตั้งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่
กิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ทุกสองเดือนครั้ง มีการมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือให้แก่ผู้พิการผู้มีฐานะยากจน และผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดในหมู่บ้านจำนวน ห้า รายรวมเป็นเงิน สองพันห้าร้อยบาท
จะขอ
ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
ตั้งปณิธานด้วยใจ
กีฬาเยาวชน กีฬาชาวบ้าน มีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้าน
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
โดยร่วมกับอำเภอดงหลวง
ไม่ม
และหน่วยงานของทางราชการ
ี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วย จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่